สวัสดีตอนเช้าจ้าเพื่อนๆจ้า วันนี้เราจะพามา ชม มาเก็บบักหอยเชอรี่ นี่หอยเชอรี่เธอ อู้มันขึ้นมาแล้วเนี่ย หลุดลงไปแล้ว นี่ บักหอยเชอรี่ ชะ เอาจริงด้วย นี่ไงเธอ บักหอยเชอรี่มันขึ้นมานะเชอรี่นะ นี่กำลังอร่อยเลย ธรรมชาติมากเลยนะจ๊ะ นี่ตอนเช้าๆมันขึ้นมาเด้อ ที่บอกหอยเชอรี่เพื่อนๆจ้า นี่ไง มึงจะบอกหอยอะไรจ๊ะ นี่ไง บักหอยมันมากินแบบ มากินผักเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมนี่นี่นี่ ว่าแต่มันลูกเล็กไปไม่เอา นี่เห็นบ่ นี่ ฟับ แม่เพื่อนว่าแม่ซ้อมนะลูกขนาดนี้กำลังดีนะเพราะว่าถ้ามันใหญ่กว่านี้มันจะแบบมันจะหยาบ เอ๊ะทำไมมันเป็นแข็งแข็งอ่ะ เหยียบแล้วเหยียบหอยเชอรี่เฉยดูอุ้ย อุ้ยอันนี้ก็ใช่เธอ นี่ไง อันนี้ไม่ค่อยดีนะ อืม ดำๆเออนี่ก็ใช่แต่ว่ามันตัวเล็กไม่เอา เห็นบ่ เพื่อนจ้านี่อุ้ย นี่ ตัวนี้เล็กผักบุ้งปลอดสารพิษจ้า เป็นไง โน ได้อารมณ์กว่าด้ะอุ้ยนี่ สะอาดจ้ะบ่มีหยัง ไม่มีสกปรกเด้อ นี่หอยหุ้ย ไม่มีสกปรกจ้า ให้หน้าให้นี่บ่สกปรกเด้อจ้าเด้อเพื่อนๆจ้า ให้หน้าผักบุ้งไหม ผักบุ้ง ผักบุ้งนะ ผักบุ้งปลอดสารพิษนี่ก็บอกหอยได้นี่โอ้ยดำๆนี่แม่นเบิด นี่เธอ แค่นี้แหละ วิถีชีวิตแบบบ้านๆเด้อจ้ะเด้อ วิถีชีวิตแบบบ้านๆอีสาน คนอีสานบ้านเราก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ เขาว่าให้เก็บตอนเช้าก็ตอนแรกมันบอกบักหอยนี่ นี่นี่คุณน่ะอ้ายบักหอยบักหอยบักหอย เพื่อนมันอยู่น้ำมันอยู่น้ำอันนี้ว่ะ มันอยู่น้ำกอหญ้าเนี่ยนี่ว่ะเออใช่ใช่เราไม่ต้องไปหาที่อื่นเลย ไม่ต้องไปเดินหาเราคำเอาว่านี่กับแม่นได้นี่เหยียบนั่นอีดี ข้ามเบิงมาเบิงนี่ของหัวเงาเห็นไหมเนี่ย เธอเห็นหรือเปล่านี่มันเป็นกี่ลูกเนี่ยโอ้โห อือหือ มันน่าสิบักหอยเชอรี่มากินเนาะ เพื่อนๆว่าบ่ ก็ใช่นะเธอ นี่ก็ใช่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราเก็บแล้วเราจะไป จัดการทำ หอยผู้บ่าวไหมเอา ชับจ้าเบิ่งเฮ้ยหลายบ่ หลายแต่เปลือกซื้อดอกพ่อ แม่นเบิดแล้วเนี่ยเห็นบ่ อุ้ยเธออยู่ใต้นี่เต็มเลย นี่ไง อุ้ย ฉันบอกเธอแล้ว ฉันบอกเธอแล้ว เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ เพื่อนๆจ้ามันยังกดกดมันเยอะ <coughs> บอกหอยเชอรี่มันกินบอกว่า บอกหอยเชอรี่มันกินผักบุ้งด้วยจ้ะเด้อ สะอาดนี่เธอสะอาดจริงๆสะอาดเนี่ย จริง บอกหอยเชอรี่มันกิน มันกินผักบุ้งจ้ะเห็นบ่ ว้าว ชอบ เห็นไหม เห็นยัง นี่เห็นยัง นี่เห็นยัง มันจะอยู่ป่าอยู่ป่า ดูนี่ไงเห็นไหม นี่ ชอบ นี่ไงเธอ นี่กอหญ้า ถ้าเราไม่เก็บนกมันก็มากินเด้อ เป็นนกปากห่าง สามสี่หน่วย เปิดพระอบนี่ไง เธอเห็นไหมอืมเป็นไงเด้อ อืมอืม อืม เพื่อนๆจ๋าดูสิจ้าเห็นยัง ว้าวเยอะมากเลยนะ โอเคจ้าเดี๋ยวเราแช่น้ำไว้ก่อนเนาะ มาจ้าเราแกะหอยกัน ชับ ร้อนอย่างร้อนเลยนะเนี่ย อุ้ย ไหน เห็นตามันบ่ นี่คือตามันนะ เดี๋ยวเราจะเอาอีกรอบนึงนะ อันนี้ยังมันแล้วเลยเนี่ย อันนี้คือยังไม่เสร็จนะจ๊ะ เอาขีดออกก่อน เธอเสร็จได้กินมันง่ายๆเลยจ้ะเพื่อนจ้า ดูเดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่มันเสร็จแล้วเด้อตอนเพราะว่ามันต้องใช้เวลามากเลย โอเคนะคะ โอเคจ้า แกะเสร็จแล้วเด้อโอ้งานช้างมากเลยกว่าจะเสร็จ เดี๋ยวเราต้องไปเอาตาออกอีกรอบนึงนะจ้า อีกหนึ่งหอย อันนี้เปลือกหอยแล้วที่เราแกะแค่นี้จ้า เดี๋ยวเราจะไปเอาตามันออกนะ ก่อนอีกโอ้ยังไม่แล้วเด้อเพื่อนๆจ้า โอ้ยหลายอย่างหลายขั้นตอน โอเคจ้า คั่นเสร็จแล้วจ้า โอเคนะ